ท่านผู้ชมแต่มันไม่รู้หรอกว่าที่มันเขียนออกมานั้นคือความโง่บัดซบของพวกมันอย่างล้วนๆถือป้ายเขียนว่าเกษตรศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์ของพระราชาเป็นศาสตร์ของประชาชนและพระราชาไม่เคยปลูกข้าวให้ประชาชนกินมีแต่ประชาชนที่ปลูกข้าวให้พระราชากินถ้าเด็กเวรพวกนี้ใส่ใจในการแสวงหาความรู้ได้สักหนึ่งในสิบก็จะรับรู้และรับทราบได้ไม่ยากว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสนพระราชฤทัยในเรื่องข้าวเป็นอย่างมากเนื่องจากข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญพระองค์จึงจงค้นหาวิธีนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการพัฒนาจริงๆแล้วเรื่องข้าวเป็นแค่หนึ่งในโครงการพระราชดำริ สี่พัน กว่าโครงการที่ใช้ทรงงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขความอดอยากยากจนของคนไทยตลอดพระชนชีพหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงท่านผู้ชมครับผมจะยกคำสอนทางพุทธศาสนาขึ้นมาเตือนใจผู้คนตอนนี้ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจเจ้าแต่แค่ชอบใจไม่ชอบใจไม่ได้